วันนี้ก็จะมา ดูวิธีการทำขนม แอป ของคนไทยแซ่ม นะครับ หรือเรียกภาษาถิ่นของบ้านไทยแซ่มก็คือ อึบดักซอนะครับภาษาถิ่นของบ้านผม อุปกรณ์ก็จะมี แป้งข้าวเหนียวนะครับแล้วก็อ้อยแท่งเอาไปต้มให้ละลายนะครับ แล้วก็น้ำมันพืชหยอดไว้ เพื่อไม่ให้ติดมือนะครับแล้วก็ใบตองนะครับหรือว่า ภาษาไทยเรียกว่า ใบกล้วยนะครับ เนื้อที่ขาดไม่ได้คือ หม้อนึ่งหรือซึ้งนึ่งนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ดูวิธีทำนะครับ วิธีทำก็จะมีแป้งกับน้ำตาน้ำอ้อยนะครับผสมกันแล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเข้ากัน ไปดูกันเลยครับ อย่ากดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่ง ด้วยนะครับ น้ำมันนิดหนึ่ง ประมาณนี้ครับ นวดนวดให้เข้ากัน สงสัยนะครับว่าเป็นเสียงเผ่าไหน เสียงที่ได้ยินนี้ก็จะมีเสียงไทยใหญ่แล้วก็มีเสียง ภาษาแซมเรานะครับ ชาวไทยแซมเรานะครับ ดูฟังกันไปเรื่อยๆครับไม่น่าเบื่อครับ
ต้องเพื่อนหน่อยโยนะ
ถ้าอยากให้ สอน หรือคลิปสอนภาษาแซมนะครับคอมเมนต์บอกได้นะครับเดี๋ยวจะทำคลิปสอนให้ทีละคำสองคำครับ น้ำอ้อยกับแป้งก็เริ่มเริ่มจะเข้ากันแล้วนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ตอนนี้ ก็นวดไปเรื่อยๆนะครับเอาให้เนื้อมัน เนื้อแป้งกับน้ำอ้อยผสมกันดีนะครับ มันดูแข็งๆไปหน่อยก็เติมน้ำมันไปนิดนึงนะครับเพื่อให้มันนิ่มแล้วก็ไม่ติดมือด้วย แล้วก็นวดให้เข้ากันนะครับ นวดน้ำมันกับเนื้อแป้งกับน้ำอ้อยให้เข้าเดียวกันนะครับให้มันนิ่มๆหน่อย ดูกันไปเรื่อยๆครับไม่น่าเบื่อครับอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะครับ ดูให้จบคลิปเลยก็ดีครับ สับตะไคร้ให้ผมด้วยก็ดีครับ กดแชร์กดติดตามด้วยก็ดีครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เข้ากันดีแล้วครับทำกันห่อ ทำกันห่อเลย กับใบตอง ป้านป้านเป็นก้อนโอ้ พูดผิดยังไงหรือว่าผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าเพิ่ง โกรธเกลียดกันเลยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับ ทำใส่ก็จะลองทำดูนะครับว่าจะทำได้หรือเปล่า รอดูกันเลยครับจะทำได้ไหมว่าจะสวยไหม
เนี่ยตึงจูม หมอหมอมีมินในกานอนดุ้งตุ้มเปียกเดียว
โอเคสวยสวยสวย ก็ทำออกมาดูดีครับสวยครับสวยเหมือนหน้าตา ดูนะครับตอนนี้ผมก็จะลองทำดูนะครับว่าจะทำได้ไหมคอยดูกันเลยครับ
อาโลอันปันเจ้าอันไปเยี่ยมก็ อันไปเยี่ยมก็
อ่าสวย perfect ไปด้วยนะครับภาษาถิ่นเยอะเกินไป หรือว่าใครอยากให้สอนภาษาถิ่นก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ
ช่วยก็คือกะกันนะ
No, sama. Đó, được xong nhà.
โอเค
เฮ้ยเต้าขยะเบะเอื้อนไปกับเต้า ยะ
เสร็จแล้วจะเอา
หน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้เห็นไหม ดูคนกินก่อนหน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้ <laughs> เดี๋ยวเอาไปนึ่งก่อน ซึ่งซึ่งซึ่ง เสร็จแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป นึ่งครับนึ่งขั้นตอนกันไปคือกันนึ่ง เอาเรียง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 ใส่หายซึง หายซึง หายนึ่ง จัดจัดจัด ตั้งน้ำแล้วนะครับ ตั้งน้ำแล้วเพื่อจะเอาขนมมาตั้ง นึ่งต่อ เดี๋ยวขนมจัดเรียงเสร็จแล้วเขาจะเอามานึ่ง นึ่งต่อนะครับ
เอาจิตตันเจ็บมันไปอาบนะ นี่ก็ช่วยสั่งมือก่อนเปล่านะกวดเอปกินวัดนะ
บอกว่า
ก็ได้กุมจัดอะลวดเด
ไอ้นึ่งอยู่ โอเคเสร็จเรียบร้อย
เก้า
ได้
พอแล้ว
พอแล้ว
ลำคาญ
ไปนึ่งก่อนนะครับไปนึ่งก่อน เอาฝาไปไหนอะ
นั่นเลยใส่มุ่นในอินบา
โอเค อันนี้นะครับที่นึ่งเสร็จไปแล้ว นี่นะครับจะออกมาหน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวจะออกไปแกะแกะกินให้ดูนะครับว่า จะเป็นแบบไหนข้างใน นี่นะครับ นะครับจะแกะ กินให้ดูนะครับว่าออกหน้าตามันออกเป็นแบบไหน หน้าตาจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
อ๋อเหลืองตีนะ
เนี่ยเหนียวเหนียวหนืดหนืดหน่อย
ได้ไม่เจ็บไปกับมัว
เหนียวติดฟัน ดีไม่ใส่ฟันปลอมไม่งั้นหลุดนะ
บ่จิริโอ
ร้อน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  ฝากกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ